ได้ตั้งเจ็ดข้อ
เออแม่งใครบอกว่าสิบว่าแม่งโอ้
เฮ้ยปีใหม่พูดเพราะหน่อยเฮ้ย
ใช่
เปลี่ยน
ยังยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
เออก็เริ่มเปลี่ยนได้แล้ว
เดี๋ยวให้ผ่าน
สัญญาแล้วนะ สัญญาแล้วนะได้ยิน
ให้ผ่านเที่ยงคืนให้ผ่านเที่ยงคืนไปก่อน
เลยนะ
ปีใหม่พฤติกรรมใหม่แม่คนใหม่
เมียคนใหม่แม่ง
สลับป่านนะ
แค้นอันใหม่
หาเล่นแต่ไพ่โอ้
คนอยู่นะไม่มีควย
ไพ่มึงขายไพ่
ไพ่โจ๊กเกอร์ไพ่ยูกิ
ไม่มีหรอกไพ่โจ๊กเกอร์เขาจะเล่นกันยังไงไพ่โจ๊กเกอร์
มันสวยมีน้ำ
เดียวเดียว
หมดแล้ว
มีอยู่น้ำพักน้ำแรง
x เท่ากับสองเรา x เท่ากับสองแทนเข้าไปในสมการเอาลงได้ยังครับโทรศัพท์คุณหญิง เอา x เท่ากับสองแทนในสมการนะเขาโจทย์บอก x เป็นสอง สองกำลังสาม สองคูณกันสามครั้งเป็นแปด แปดคูณเข้ามาในวงเล็บแปดคูณเป็นยี่สิบสี่ m แปดคูณสองเป็นสิบหกบวกด้วย x กำลังสองเป็นสี่ สี่คูณเข้า สี่คูณเข้าเป็นสี่ สี่คูณเข้าเป็นลบแปด m x เป็นสองลบสอง x เป็นสองลบสอง
x ไม่มีค่า
ลบสองครับ
ถ้า x เป็นลบสอง x เป็นลบสองลบสองคูณกันสามครั้งเป็นลบแปดลบแปดลบยี่สิบสี่นะครับ ลบคูณเข้าไปเป็นลบสิบหก m ลบกำลังสองเป็นบวกเป็นสี่เป็นแปด m ถูกแล้วลบคูณห้าเป็นบวกสิบ m ลบห้าสักศูนย์ m กับ m คู่นี้เหลือสอง m สอง m มาหักตัวนี้เหลือลบยี่สิบสอง m ตัวนี้คือสิบสองลบสิบสองกับลบสิบห้าเป็นสิบเจ็ดเดี๋ยวข้ามฟาก m เท่ากับสิบเจ็ดส่วนด้วยลบยี่สิบสอง
อ้าวตัวตัวถูกหรือว่า
เอาผิดเลยเอาลบสิบเจ็ดไปด้านบน
มันอันเดียวกันนั่นแหละ
มันอันเดียวกัน
หมดเลย
หลงแม่
ข้อสองข้อสอง สาม x บวกหก y เท่า